ดีครับสวัสดีครับพี่ๆครับนะวันนี้เรามาลุยกันต่อกับวัตถุมงคลนะครับพระสมเด็จลังธรรมดานะครับนะอันนี้น่าจะเป็นตอนที่3ไหมพี่นะตอนที่3ที่4นะครับนะเดี๋ยวมารับชมกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็มาเปิดกันต่อครับอีก21รายการชอบถูกใจองค์ไหนนะครับสามารถทักมาได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยพี่นะรายการที่1ครับมาเปิดกันต่อนะครับใครอยากจะลุ้นละ250 บาทนะครับ ลุ้นละ250 บาทนะพี่ชายนะครับ รายการแรกเปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นนะฮะโซนสีประจำวันพี่หน้ากากนะฮะ ชุบทองนี่ฮะหน้ากากนี่ฮะสวยๆเลยหน้ากากสีทองนี่ฮะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์153นะครับ153นะครับรายการนี้ขอ250 บาทนะพี่นะ รายการนี้รายการหน้ากาก2ขอ250 บาทนะครับนี่ฮะ หลังชินบัญชรนะพี่จ๋านะครับหลังชินบัญชรนะครับนะ นี่ฮะ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับนะเมื่อ2เดือนที่แล้วนะฮะของเราจะเป็นรายการ นำเลิกนะครับนะแต่วันนี้ได้เป็นลังธรรมดานะปกติหน้ากากกันอยู่300-400นะครับนะ ต่อมาพี่รายการที่2ครับโอ้โห รายการที่2มาลุยกันต่อครับรายการนี้เปิดได้มาเป็นเนื้อโซนหุ้มทองคำครับรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานหุ้มทองคำฮะโอ้ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข84เอ้ย84นะนี่84 85นะ นี่ฮะโอ้โหใบลานหุ้มทองฮะ สวยจัดเนี่ยรายการนี้ครับนะเอาไปเลยพี่ชายนะครับราคาเดิมครับ 1,200 บาทรายการที่2ครับแม่จ๋านี่ครับสวยจริงฮะ ต่อมารายการที่3ครับรายการที่3เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อโซนติดจีวรเต็มแผ่นนะติดจีวรของพ่อสุริยันครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข89ครับรายการนี้เอาไป250 บาทพอพี่ชายรายการที่3นะครับ ต่อมารายการที่4ครับโอ้โห รายการที่4มันเนื้อเสือเนื้อลายไม้ลายเสือพี่ชายเนี่ย ตะกรุด10 ดอกนะครับอุดโค้ดด้วยนะครับตะกรุด10 ดอกอุดโค้ดเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลข90รายการนี้เหมือนเดิมพี่ชาย350 บาทครับรายการที่4นะครับปกตินะครับลังถ้าองค์นำเลิกเนี่ยจะอยู่500นะจะอยู่500ได้นะครับองค์นี้ นะครับ ต่อมารายการที่5ครับโอ้โห รายการที่5เปิดออกมารายการนี้เป็นโซนแบงค์ขวัญถุงหลวงปู่เวิร์นนะครับแบงค์ขวัญถุงหลวงปู่เวิร์นพี่ชายรายการที่5ครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข57นะครับ รายการที่5เลขโค้ดเบอร์หมายเลข57นะครับรายการนี้ฮะ รายการนี้เอาไปพี่ชายแบ่งปันให้250 บาทครับนะรายการที่5นะครับ ต่อมารายการที่6มาลุ้นต่อครับ รายการที่6มาลุยต่อรายการนี้เป็นเนื้อลายเสือลายไม้นะครับ แบบที่3นี่ฮะ เลขค้นเบอร์107นะครับรายการนี้แบ่งปันเหมือนเดิมครับ350 บาทนะครับรายการที่6นะครับ350 บาทครับ ต่อมารายการที่7ครับ รายการที่7เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อโซนสีประจำวันเกิดนะครับรายการนี้โซนสีเหลืองหน้ากากทองแดงครับ เลขค้นเบอร์193นะครับเลขค้นเบอร์193นะครับรายการที่7นะครับรายการนี้ก็250 บาทนะพี่นะรายการนี้ก็ราคาเดียวกันครับ250 บาทครับพร้อมจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านฮะรายการที่7นะครับ ต่อมารายการที่8ครับมาลุยกันต่อครับรายการที่8รายการที่เปิดมารายการนี้เป็นเนื้อมวลสารนะครับเนื้อมวลสารเก่านะฮะวัดเก่าวัดบางขุนพรหมนะครับนะวัดบางขุนพรหมเลขค้นเบอร์103ครับดูมวลสารเก่าพี่นี่สีคลาสสิกจัดนี่ครับ250 บาทพี่ชายนี่ครับรายการนี้นะครับเนื้อมวลสารเก่าบางขุนพรหมนะครับ250 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปที่เป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการที่เป็นเนื้อโซนนะครับฝังน้ำมันฝังเม็ดแร่ผงน้ำมันมวลสารพระอาจารย์สุริยันนะครับ รายการที่เลขค้นเบอร์หมายเลขแม่ทัพครับหมายเลข1ผมขออีก30 บาทรายการนี้ผมขอ280 บาทครับจัดให้280 บาทจัดให้ครับพี่ชายนะรายการนี้นะครับรายการที่9นะครับต่อมารายการที่10รายการที่10รายการนี้เป็นโซนลายเสือลายไม้ครับนะโซนลายเสือลายไม้ครับรายการนี้ตะกรุด3ดอกนะครับ รายการนี้ผมขอ300พี่ชายรายการที่10องค์นี้ผมขอ300 บาท นี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่11นะฮะ โอ้โหรายการที่11รายการนี้เป็นเนื้อดำใบลานหน้ากากทองทิพย์ครับเนื้อดำใบลานหน้ากากทองทิพย์เลขค้นเบอร์165ครับ รายการนี้ก็250 บาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่11นะครับ ต่อมามาลุยกันต่อนะครับสำหรับรายการที่12รายการที่12เปิดขึ้นมาครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับนะรายการนี้มวลสารพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงเลขค้นเบอร์134นะครับเลขค้นเบอร์134รายการนี้250 บาทเหมือนเดิมครับพี่ชาย250 บาทเหมือนเดิมครับพี่ชายรายการที่12ครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อสำหรับรายการที่13 รายการที่13ครับรายการนี้เป็นเนื้อโซนสีประจำวันเกิดสีฟ้า หน้ากากทองแดงครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์196ครับเลขโค้ดเบอร์196รายการนี้เอาไป250บาทพอพี่250บาทพอครับพี่ชายรายการที่13นี่ครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่เป็นรายการที่14รายการถัดไปเป็นรายการที่14ครับรายการนี้เปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อโซนปัดนะครับปัดทองนะฮะลายเสือลายไม้ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข87รายการนี้ปัดทองขอ250บาทพอพี่ขอ250บาทพอครับพี่ชายนะครับรายการที่14ครับสวยๆครับรายการวันนี้นะ ต่อมารายการที่15ครับ รายการที่15ครับโอ้โหคอจะชู้มาด้วย มาลุ้นกันหน่อยพี่ โอ้โหรายการนี้เป็นหน้ากากทองคำพี่ เนื้อผงจินดามณีหน้ากากทองคำครับ โอ้โห เลขค้นเบอร์หมายเลข55ด้วยครับรายการนี้หน้ากากทองคำครับเนื้อผงจินดามณีครับ ติดจีวรหลวงปู่ครับเลขค้นเบอร์55รายการนี้จะมีองค์เดียวด้วยฮะองค์นี้ผมขอที่ 1,700 ครับ 1,700 ผมจบให้ครับสวยๆเลยเนื้อจินดามณีครับขอ 1,700 ครับ นี่ฮะรายการนี้ครับขอ 1,700 ครับ นี่ฮะโอ้โหรายการที่15นะครับ ของจริงครับพี่นะครับสวยจริง ต่อมาครับรายการที่16ครับ รายการที่16เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อโซนดินเผาพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงครับ นะฮะ ท่าสะแบงดินแพงกว่าทองคำครับนี่ รายการนี้เอาไป250บาทครับพี่ชายรายการที่16นะครับ ต่อมาครับมาลุยกันต่อกับรายการที่17ครับโอ้โห นั่งคำออกด้วยฮะ รายการที่7รายการนี้เปิดมารายการนี้เป็นเนื้อโซนฝังพลอยเสกนะครับของพระอาจารย์สุริยัน นี่ฮะบนศาลเก่านะฮะ พลอยเสกนะครับที่คนเบอร์170รายการนี้โอ้โหคลาสสิกสีสวยจัดรายการนี้แบ่งปัน220บาท250บาทเหมือนเดิมฮะ250บาทผิวสวยๆเลยพี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่18ครับ รายการที่18รายการนี้เปิดขึ้นมาพี่รายการที่เป็นเนื้อมวลสารเก่าวัดระฆังครับเลขค้นเบอร์หมายเลข42ครับรายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับขอ220บาทนะครับรายการที่18ต่อมารายการที่19ครับ รายการที่19เปิดขึ้นมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อโซนดินเผาพระอาจารย์อดิเรก เนื้อดินเผาพระอาจารย์อดิเรกครับรายการนี้ฮะเลขคนเบอร์128ครับรายการนี้เอาไป220นะ เอาไป220บาทครับพี่ชายนะครับ รายการที่19นะครับ ต่อมารายการที่20ครับ รายการที่20เปิดขึ้นมาครับรายการนี้เป็นเนื้อโซนเนื้อเกสรปัดทองครับ เลขคนเบอร์หมายเลข56ครับรายการนี้เอาไป250บาทนะครับรายการที่20เอาไป250บาทครับพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่รายการที่21รายการ21รายการนี้เป็นเนื้อโซนสีประจำวันเกิดนะครับ นี่ฮะหน้ากากทองแดงครับพี่ชาย เลขคุณเบอร์หมายเลข145ครับ145ครับพี่ชายรายการนี้ขอแบ่งปันที่พี่250บาทนะครับรายการที่21นะครับ นี่ฮะวันนี้ก็มีมา21รายการพี่เดือดเดือดกันเลยนะครับชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยด้วยกันครับขอบคุณมากครับ